สวัสดีค่ะ คุณป้าพาเพลินมาแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้องของคุณป้าพาเพลินทุกท่านนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลิน พามาดูบอนสี ซึ่งตอนนี้เขาเรียกอะไรเพลี้ยไรแดง เห็นไหมคะเนี่ยตัวเล็กๆนี่เพลี้ยไรแดง ขึ้นเต็มหลายกระถางเลยนะคะ มีหลายกระถางเลยนี่ตัวนี้ก็เป็น เห็นไหมคะนี่ หลายกระถางเลย เห็นไหมมันจะเป็นเล็กๆอย่างนี้ รูปออกมา เนี่ยนะคะ นี่เพลี้ยไรแดง ซึ่งตอนนี้ ป้าดูละหลายกระถางเลย นี่คุณป้าจะทำยังไง ป้าก็เลยไป นี่ดูต้นนี้ชัดเลยเห็นไหมเยอะเลยนี่ เห็นเปล่า นี่ เรียกเพลี้ยไรแดง ป้าก็เลยไปถามป้าข้างบ้านนะคะ ป้าข้างบ้านบอกว่าให้ใช้นี่เลย บ้านของป้านะคะ เขาให้มาเลยเขาบอกนี่ให้เอาตัวนี้ ไปแช่น้ำก็คือยาสูบ ยาเส้นนะยาเส้นยาสูบน่ะให้มาเลยบอกว่าเอาไปแช่น้ำไว้ ให้น้ำ ออกมาเป็นสีของเข้มๆแล้วเขาบอกแช่ตากแดดไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอามาฉีดพ่นเดี๋ยวคุณป้าจะลองทำเลยนะคะ เลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือน้ำอยู่ในแก้วนะคะ แล้วก็ นี่ ก็คือยาเส้น นะคะ เอายาเส้นแช่ไว้ แช่ในน้ำไว้สักพักหนึ่ง แช่ไว้สักแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยว เอาตากแดดไว้ให้ยาเส้นเขาละลายในน้ำเดี๋ยวถ้าตากแดดไว้สักพักหนึ่งเขาจะยิ่งละลายเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวละลายแล้วเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปตากแดดก่อน นี่นะคะเราไปตากแดดมาละ สีจะเหมือนน้ำกาแฟเลย นะคะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ เทใส่ฟอกกี้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำยาล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้ อันนี้เรามียี่ห้อนี้ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตอนนี้เราก็เท น้ำ จาก ยาสูบที่เราแช่ไว้ลงในฟอกกี้แล้ว แล้วเราก็เอาน้ำยาล้างจานนี่สักหนึ่งช้อน นะคะ เทลงไป เลย คนเลย คนเสร็จแล้ว ปิดฝา ทีนี้นะคะเราก็ฉีดที่ โคนต้นที่มี เพลี้ยไฟไรแดงได้เลยนะคะ คือเขาบอกว่าที่เราใส่น้ำยา ล้างจานนี่ เพราะว่าน้ำยาล้างจานเขามีสาร เขาเรียกอะไรนะ มีสารจับใบ ทำให้แบบพอเราฉีดไปแล้วมันจับติดกับต้น ส่วน ยาสูบเนี่ยเขาจะมีกลิ่น เหม็นในตัว แล้วถ้าเราฉีดพ่นไปเนี่ย แมลงเนี่ยเขาจะมึนหัวเขาจะมึนก็จะไปจากต้นไม้เราโดย วิธีนี้ธรรมชาติสามารถฉีดได้ทุกวันเลย ฉีดจนกว่า มดไฟไรแดงเนี่ยจะไปจากต้นบอนของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ฉีดได้เลยค่ะ ฉีดที่โคนต้นที่ใบนี่ได้เลย ต้นไหนเป็นฉีดเลยค่ะ เยอะเลย ฉีดได้เลยนะคะ ฉีดไปเรื่อยๆ ดูสิ ต้นสวยๆของเราก็โดนเหมือนกัน โดนทั้งหมด เหมือนมันมาแบบ เป็น ไม่รู้จะเกี่ยวกับหน้าฝนหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวกับอะไร แต่คือมาพร้อมกันลงแทบทุกต้นเลย นะคะ ก็ฉีดไปแบบนี้ฉีดทุกวันเลย จนกว่าเขาจะไปเนาะ กว่าเขาจะไปจากต้นบอนสีของเรา นี่ก็เป็นวิธีธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อ บอนสีของเรานะคะ แต่เป็นอันตรายต่อ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ สำหรับวันนี้คุณป้าพาเพลิน ก็ขอ ลา ทุกคนไปก่อนนะคะ ด้วยการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงแบบวิธีธรรมชาติง่ายๆนะคะ วันนี้คุณป้าพาเพลินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ